เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับ แล้วก็อาจารย์อ้นห้วยขวางนะครับ
สวัสดีครับน้องปอง
ย้ำกินอีกทีนะครับ ถ้าใครจะมาหาอาจารย์อ้นนะครับ มาที่สายไหม 56 นะครับ ตรงข้ามฟู้ดแลนด์นะครับ ผมบอกกันเลยนะครับหัวคลิป เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนจะชอบทักว่า ต้องมาหาอาจารย์ที่ไหน ต้องไปห้วยขวางไหมไม่ใช่นะครับ
ใช่ถ้าไป ห้วยขวางไปเจอบ้าน
ไปเจอบ้าน
อาจารย์อยู่นู่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาที่ร้านก็มาที่โรงงานก็อยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับผม
นะครับ ก็จะมีอยู่ร้านเดียวเลยที่ทำรถมอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์จอดไว้เต็มหน้าร้านเลยนะครับ ก็จริงๆวันนี้บอกกันเลยว่า จริงๆไม่ได้กะมาถ่ายงานหรอกนะครับ ก็พอดีเอารถมาซ่อม พอดีอาจารย์เขาแนะนำช่างทำรถให้
ใช่ครับ อ๋อพี่ช่างบุญเกิดแกทำรถยนต์ให้ครับผม
<laughs> ครับ ก็เลยเอาแจ๊สมาซ่อมครับ
ใช่แจ๊สต้องพึ่งหมอละแจ๊ส
พอ แล้วก็มานั่งกินกาแฟกับอาจารย์ไปเรื่อยไปเปื่อยอาจารย์ชงกาแฟให้กินด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยนั่งไปก็ได้ปัญหาอีก
ใช่
<laughs> ปัญหาเกิด
มีแน่นอนครับแน่นอนแน่นอนครับ
<laughs> ปัญหาเกิด เพราะว่าพอดีผมไปเห็นฝาเตี้ยฝา
ครับ ครับผม
ป่าตรงอย่างนั้นเรียกถูกไหมอาจารย์
จริงๆแล้วมันเป็นในห้องในฝาสูบเนี่ยถ้าผมเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องของฝาสูบเพราะว่าเราต้องมองไปที่ว่า
ครับ
ทำไมฝาบางฝาเนี่ย <coughs> คือเราปิดเข้าไปบนตัวรถเนี่ยเอ๊ะทำไมฝาตัวนี้มันบางจัง
ครับ
เอ๊ะเราก็คาใจเราก็จำไว้แล้วก็มาพูดกันทีนี้ไอ้ฝาตัวเนี้ย
ครับ ครับ
มันถูกปาดไปเยอะมาก
ครับ
อย่างผมยกตัวอย่างจากฝาตัวนี้นะฝาตัวนี้สาเหตุที่ปาดเยอะขนาดนี้ทำไมถึงปาดเยอะขนาดนี้จริงๆฝาเดิมมันอยู่28มิล28มิลเนี่ยเราปาดไปเกือบ5มิลนะพี่ปอง
ครับ ครับ
ตัวนี้ปาดไปเกือบ5มิลนะพี่ปองรู้ป่ะเนี่ย
ครับ
เหลือประมาณ23มิลเอง เนี่ย23มิลครึ่ง ก็ปาดประมาณ4มิลครึ่งกับ5มิลตัวนี้ฝานี้นะ
ครับ
อันนี้ฝาตัวนี้ใช้งานมานานมากแล้วอยู่กับผมมานานมากแล้วมันเป็นฝาทดสอบ มันเป็นของ
โอ้โห
KR ตัวโลโก้เล็กเนี่ยเห็นไหมตัวโลโก้เล็กก็คือตั้งแต่ปี
โอ้โห ครับ
95แต่ที่ทำตัวไฮคลิปออกมาเนี่ย
ฮะ
ทีนี้สาเหตุที่เราทำฝาเตี้ยเพราะอะไรเพราะว่า ในเรื่องของหัวเทียนเนี่ยมันจะห่างจากตรงนี้
ครับ
ห่างจากจุดศูนย์กลางของลูกสูบเนี่ยเราอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ <coughs> จุดศูนย์กลางของลูกสูบ standard เราจะต้องมีฝา standard พี่ปองนึกออกไหม
ครับ
ฝา standard ตัวนี้เผื่อน้องๆเห็นว่าเอ้ยทำไมผมไปสนามวันนั้นผมไปเจอรถแข่งคันนั้นทำไมฝาเตี้ยรถแข่งคันนั้นทำไมฝาสูงแต่บางทีหัวลูกสูบเขาอาจจะอยู่ไม่เท่าเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องหัวลูกสูบพวกนี้นี่ก็เก็บไว้สอนนักเรียนไว้ว่าจะเป็นหัวตรงเลยก็ได้หรือจะเป็นหัวเรียบเลยก็ได้หรือจะเป็นหัวบุ๋มลงไปก็ได้
อืม ครับ ครับ
ที่เขาบุ๋มลงไปพวกนี้เขามีเหตุผลของเขา
ครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่ว่าอาจารย์มาบุ๋มเองนะ
มันเป็นของมันแล้ว
เขาเป็นมาอย่างนี้แล้วนะครับมันเป็นงานของตัวแข่ง
ครับ ครับ
คือต่างประเทศเขาก็ทำเหมือนกับเรานี่แหละทำเล่นทำอะไร
ครับ
จริงๆกีฬาแข่งรถมันเป็นกีฬาที่
เขาก็ คิดค้นกันไป
ใช่ครับบางคนก็
เหมือนกัน
ไปทำแบบ ทำออกมาแบบยังไงอะ ก็เพื่อมีตัวตนนะ
ก็เขาก็พัฒนาเหมือนกันนะอาจารย์นะ
เพื่อมีตัวตนของเราไงครับว่า
เขาก็พัฒนากันเหมือนกัน
ตัวตนของเราคืออะไรสมมุติว่าบางคนเขาอาจจะมีตัวตนว่า
ครับ
เอ้ยอาจารย์อ้นมีตัวตนอะไรมีระบบไฟมี pulser มีชุดเฟืองเกียร์มีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะผมตระหนักอยู่ตรงนี้บ่อยๆว่า
ครับ
เราจะทำยังไงกับงานที่เราทำอะนะไม่อยากให้มันต้องไปกระทบน้องๆเยอะ
ครับ โอ้โหนี่แกะให้ดูเลยครับ
ไอ้ของใหม่นะเนี่ยนี่ของใหม่
อืม
พี่ปองรู้ไหมตัวนี้เก็บมาตั้งแต่เมื่อปีไหนอยากรู้ไหมครับ ตั้งแต่ปี59นู่นน่ะ
โหเนี่ยครับอาจารย์
นี่ไง นี่ไง13 เดือน3เนี่ยปี 59เนี่ย
อืม ครับ อืม
ไม่เป็นไรแกะถ่าย Stop Bike วันนี้แล้วกัน
โอ้โหขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยหุ้มใหม่
อือ
ตัวนั้นฝามันตอนนั้นอาจารย์เอามาต้องเยอะมากมีเป็นร้อยตัว
ครับ
แต่ว่ารายละเอียดทำไมต้องมีของเดิมมาเทียบทุกครั้งว่าของเดิมเนี่ย เวลาเรา วัดดูเนี่ยมันจะบอกตัวเลขเราเลยว่าเนี่ยสมมุติว่าเราวัดดูปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าเท่าไหร่ครับ28มิลอันนี้คือภาษาช่างบ้านๆก่อน28มิลโอเคนะพี่ปอง28มิลตัวนี้
ครับ
แล้วผมใส่หัวลูกสูบเดิมอะไรเดิมมีปัญหาไหมไม่มีแต่ทำไมตัวนี้มันเหลือน้อยจัง
ครับ อา
ตัวนี้นะ ตัวนี้ทำไมเหลือแค่23มิลอย่างเงี้ย 23นิดๆนะเห็นไหม
ครับ อืม
เนี่ยมันบางมากนะครับเนี่ยเห็นไหม
นี่มันบางนะ นะครับ
เพราะว่าสาเหตุที่เราบางเนี่ยเพราะเราใส่หัวลูกสูบที่มันบุ๋มลงไปข้างล่าง คือผมย่นระยะจุดระเบิดลงไปข้างล่างอีก
อ๋อ
คือมันเป็นเหตุผลที่ผมทำ
ครับ
ส่วนตัว คือฝาสูบเราจะนูนขึ้นมาเท่าไหร่ เราได้จุดอัดแล้วได้กำลังอัดแล้วเราคำนวณซีซีแล้วเราก็มาบุ๋มตรงนี้ลงไปได้เรื่อยๆ แต่อย่าลืมว่าผิวต้องแข็งนะพี่ปองผิวข้างล่างมันต้องหนานะ
อืม ต้องได้นะอาจารย์
ต้องหนานะแต่นี่ผมใช้แข่งมาแล้วเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย
ครับ ก็ถ้าอย่างงั้นก็ไปหาซื้อ ลูกสูบหัวเว้ามาเลยก็
ผมว่าก็มีขายครับมีขาย
ง่ายกว่านะอาจารย์
สั่งได้ครับผมสั่งต่างประเทศได้
เนาะ อ๋อ
มันมีขาย
อืม
พวกนี้มันเฉพาะคือมันเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเขาและเอกสิทธิ์เฉพาะเขา
ครับ
เขาก็มาใช้งานเรามาส่งมาบ้านเราแล้วก็มาใช้งานอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้ก็มีเป็น
อืม
part engine ของเขาก็คือหัวเขาจะนูนเท่าไหร่
ครับ
หัวเขาจะเว้าอยู่เท่าไหร่อันนี้เขามี เป็นชุดคิดต่างประเทศเขาจะมีจะเป็นหัวตรงเลยก็ได้
อาครับอาจารย์
แบรนด์ชั้นนำหลายๆแบรนด์ก็ลองไปศึกษาดูเพราะบ้านเราตอนนี้ก็มีคนนำเข้ามาเยอะ
ครับ ครับ
เอามาขายก็เยอะเอามาซ่อมก็เยอะแต่รายละเอียดนะครับอย่างสมมุติว่าเราอยู่ดีๆนะครับอันนี้ขออนุญาตนะขออนุญาตแบบ
อืม อืม
ที่ผมทำผ่านมาที่ผมมาใช้อะนะอ่ะ ผมใช้อยู่26มิล
ครับ
ผมใช้26มิลคุณจะรู้ไหมครับว่าหัวลูกสูบผมต้องลึกลงไปเท่าไหร่
โอ้
พี่ปองจะต้องรู้ทันทีถ้าผมวัดอีกตัวหนึ่ง พี่ปองนึกออกไหม
อ๋อครับ ครับ
ถ้าฝาสูบตัวนั้นความลึกของหัวเทียน26มิลแล้วคนอันนี้ล่ะอ่ะผมวัดแบบบ้านๆนะ
ครับ
พี่ปองอยู่เท่าไหร่ครับ30มิลครึ่ง
ครับ
ก็เอา30มิลครึ่งลบไป26มิล
อืม
พี่ปองจะรู้ทันทีว่าหัวลูกสูบเราจะถูกเว้าไปเท่าไหร่
อืมควรจะเว้าไปเท่าไร
เนี่ยหัวลูกสูบอาจารย์จะถูกเว้าประมาณนี้
ครับ
ผมจะเว้าเอาแบบบ้านๆเลยผมทำฝาสูบหนา28มิล ปีไหนรหัสอะไรถ้ามีเซ็นเซอร์หม้อน้ำด้วยมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิด้วยรหัสปีไหนอะไรยังไงเราต้องตอบน้องๆให้ได้
ครับ อืม ครับ อืม
พอเราตอบได้เสร็จปุ๊บหัวลูกสูบผมอยากจะเว้าลงอาจารย์ต้องเว้าลงเท่าไหร่
อาอาจารย์
ผมก็ต้องบอกเขาว่าถ้าคุณถูกปาดไปเท่าไหร่คุณอย่าลืมตัวเลขตัวนี้นะคุณจะ modify รถเนี่ยอันนี้ผมจะบอกคุณเลยว่าถ้าคุณมีตัวเลขตัวนี้เนี่ย ตัวนี้แหละครับเนี่ยตัวที่เรากำลังวัดอยู่ตรงนี้เนี่ยหัวลูกสูบเราลงเนี่ย
ครับ
คือมาตรฐานเราอยู่ที่30 มิลครึ่ง
ครับ
คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องวัดตรงนี้เลยว่าหัวลูกสูบคุณห่างจากตรงนี้เท่าไหร่
เนี่ยเท่าไร
แต่อย่าลืมนะว่าของเดิมคุณหัวคุณนูนนะ
ครับ
อันนี้ผมวัดจาก basic ให้คุณดูเมื่อกี้วัดจากพื้นเรียบ
อาครับ
แต่ถ้าวัดจากหัวลูกสูบเดิมสูงจากหัวลูกสูบห่างจากแกนหัวเทียนเท่าไหร่
ครับ
ถ้ามันห่างเท่าไหร่แล้วเวลาเรา modify เสร็จให้เราวัดเลย เราวัดด้วยเวอร์เนียบ้านๆนี่แหละครับเวอร์เนียอันละไม่ถึงพันนี่แหละ
ที่ใช้กันอยู่เนี่ยแหละอาจารย์นะครับ
นั่นแหละ เราก็วัดลงไปเสร็จพอเรารู้แล้วปุ๊บคาใจตรงไหนโทรมาเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้
อืม
เพราะว่าถ้าหัวเทียนเนี่ยมันจ่อลูกสูบใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปเนี่ยโอกาสที่วัสดุเราเนี่ยจะชำรุดเสียหายมีมาก
อืม
ทีนี้ในรายละเอียดของลูกสูบพวกนี้ผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ความร้อนมันอะ กี่องศา
ครับ
เราต้องวัดนะครับเราต้องวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์เราว่าตอนแข่งขันที่ร้อนสุดๆเนี่ยกี่องศา
ครับ
แล้วลูกสูบเรารับได้กี่องศา นะครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะมีการ modify ลูกสูบอาจจะมีการเคลือบ หรือว่าช็อตลูกสูบนั่นเองอะ
ครับ
เคลือบสารพอเคลือบสารปุ๊บเนี่ยสารตัวนี้จะรับได้เท่าไหร่
ครับ
1,000 องศา 1,300 องศาหรือ 1,800 องศา
ครับ
หรือ 2,000 องศา อยู่ที่เรา
อืม
นึกออกไหมครับ
ครับ
คืออุณหภูมินะครับอุณหภูมิมันจะรับได้ประมาณนั้น
อืม